อันนี้ที่นี่คือรถเช่าขึ้นเขากระโจมนะ คันนี้ก็เช่าได้ถ้าใจ ถ้าใจกล้าพอนะ คันนี้นะเช่าขึ้นเขากระโจมได้ถ้าใจกล้าพอ นี่ครับร้านพี่เทนะครับ นี่มีเบอร์โทรโทรเช็คก่อนได้นะ ว่ามีรถ ให้เช่าขึ้นเขาหรือเปล่านะ นี่ มาเช่าขึ้นเขากระโจมได้นะครับ นี่ทาง ขึ้นก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เลย นะมาเช่ารถที่ร้านพี่เทได้นะครับ นี่มีหลากหลายหลายรุ่นนะ เข้ามาหาหาดูนะว่าอะไรจะเหมาะกับ คันไหนรุ่นไหนจะเหมาะกับตัวเองนะสำหรับขี่ท่องเที่ยวนะครับ เชิญนะครับเชิญ ช่วงนี้ฝนกำลังลงนี่กำลังเพลินเลยนะครับ ทางนี่ สนุกสนานมากนะครับ กับรถวิบากนะขึ้นเขานะครับ